หายโยสวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนกันด้วยเนาะวันนี้เราก็อยู่กันที่เกม LINE Rangers กันต่ออีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมเนาะอ่ะโอเคมาฮะเดี๋ยวเรามาลองเล่นลองทดสอบดูสักหน่อยแล้วกันนะครับผมสำหรับน้อง ชิองตัวนี้เลยนะครับผมไหนๆแล้วก็เปิดได้ เร็วมาทั้งทีนะครับผมไอดีหลักอยู่เฉยๆก็ดวงดีมือทองขึ้นมาเฉยเลย ในส่วนของรอบนี้โคลาโบรอบนี้นะผมเดือนนี้เนาะดวงดีจัดๆเลยอยู่เฉยๆก็เปิดได้ตัวเก่งตัวเทพมาเลยนะผมนะ ตัวของน้องชิองเนาะ อ่ะก็เลยปั้นมาเป็นร่าง ไฮเปอร์แม็กเลยนะผมส่วนร่าง9ดาวเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันค่อยมาปั้นอีกทีแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาลองเล่นดูแล้วกันว่าร่าง9ดาวเนี่ยมันจะ ยังไงแข็งแกร่งขึ้นเยอะหรือเปล่าเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นดูอีกทีแล้วกันส่วนรอบนี้เดี๋ยวเล่นเป็นร่างไฮเปอร์ก่อนแล้วกันผมว่ามันไฮเปอร์ก็ถือว่าแจ่มแล้วอ่ะ <coughs> ขออภัยไฮเปอร์ผมก็คิดว่ามันก็แจ่มแล้วนะโอเคแล้วนะครับผมก็โหดตึงแล้ว นะครับผมส่วน9ดาวผมจะทำปั้น max ไหมก็ อดีเนี้ยก็มันกบไม่ครบถึงแบบว่า4ตัวเนาะก็9ดาวเนี่ยกบไม่ถึง4ตัวก็ คงจะได้แบบแค่เป็นแบบว่าเลเวล160ก็พอแล้วแหละนะครับผมคิดว่าคงจะเปลี่ยนแบบว่าแค่เป็นร่าง9ดาวก็พอแล้ว นะครับผมนะ เดี๋ยวถ้า ID อื่นๆถ้าผมเปิดได้แล้วก็อยากจะปั้น max อะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยมา เล่นดูอีกทีแล้วกันนะครับผมถ้ามันเป็นเลเวล max เนี่ยมันจะเป็นอะไรยังไงนะสำหรับตัวของน้องชิองเนาะอ่ะส่วนเพื่อนๆคนไหนยังเปิดไม่ได้ก็ขอให้โชคดีมีชัยขอให้เปิดได้แล้วกันนะสำหรับตู้ โคลาโบเพิ่มโอกาสเนี่ยก็จะมาอยู่นะครับผมนะในส่วนวันนี้แหละนะครับผมเวลา4 ทุ่มเนาะก็เราเปิดได้นะครับผมแล้วก็ขอให้ได้แล้วกันเนาะในส่วนตัวโคลาโบเรนเจอร์นะครับผมนะหายได้ก่อนแล้วกันนะครับผมตัวมันค่อนข้างที่จะบอกว่าก็เก่งพอใช้งานได้อยู่นะครับผมสำหรับโคลาโบรอบนี้นะครับผมมันก็โอเคอยู่นะไม่ได้ว่าไม่ใช่ว่ามันใช้ไม่ได้เลยนะครับผมมันโอเคอยู่ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีในส่วนของ combo ก็ตามนะครับผมเนาะแต่ว่าตัวของมันเนี่ยก็ มี damage ค่อนข้างที่จะ เจ๋งอยู่นะครับผมใช้งานได้โอเคอยู่แล้วก็อีกตัวนึงนะครับผมเป็นตัว reset skill เนาะก็เอามาใช้ buff reset skill พวก ตัวอื่นๆอะไรประมาณนี้ได้นะครับผมมันก็ เอามาใช้แบบว่าแบบ <coughs> ด้วยกันกับทีมของเราเนี่ยมันก็ทำให้ทีมของเราเนี่ยมันเก่งขึ้นอยู่แล้วนะครับผมสำหรับตัว reset skill เนาะก็ขอให้โชคดีมีชัยขอให้เปิดได้ก็แล้วกันนะตู้เพิ่ม rate ก็มา4 ทุ่มนะครับผมเนาะคืนนี้เนาะก็ย้ำอีกทีนะ4 ทุ่ม <laughs> โชคดีครับผมขอให้เปิดได้นะเกียร์ก็เหมือนกันด้วยครับผมเกียร์รอบนี้ก็ ค่อนข้างที่จะน่าสนใจด้วยเนาะเป็นเกียร์ค่ามาใหม่นะครับผมเนาะเป็นอะไรนะ ลืม เป็นเกียร์ธาตุแสงมานะครับผมนะซึ่งก็เอาไว้ใช้แบบว่าอัปเกรดแสงอะไรเงี้ยได้นะครับผมนะใส่ให้บาล็อกอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับผมนี่เนาะก็มีค่าใหม่ก็เป็น อัตราการเจาะทักษะนะครับผม ก็ ขอให้โชคดีมีชัยครับผมขอให้เปิดได้แล้วกันนะ <laughs> ผมก็จะเปิดเหมือนกันนะครับผมช่วงเวลา4 ทุ่มนะถ้าผมไม่เผลอหลับก่อนอะไรเงี้ย <laughs> เดี๋ยวผมก็จะเปิดอยู่นะครับผมก็ อยากได้เหมือนกันแหละเนาะสำหรับพวกโคลาโบเอย เกียร์เอยอะไรประมาณนี้เนาะโอเคมาเดี๋ยวเรามาดู น้องแกสักหน่อยกันละกันนะสำหรับตัวของเกมเมอร์ ชิองนะครับผมร่างไฮเปอร์แม็กครับผมสายไหวพริบ ธาตุไฟนะครับผมแร่ธาตุก็ใช้ค่อนข้างที่จะไม่เยอะนะถือว่าโอเคอยู่น้อยอยู่นะครับผม 1,400 นะลดแร่สัก 1.2 จุดก็โอเคแล้วนะครับผมนะ ส่วนจุดยืนน้องแกก็ค่อนข้างที่จะยืนสวยอยู่เหมือนกันด้วยเนาะ ถือว่ายืนไกลเลยนะครับผมนะ480 จุดนะครับผมความเร็วในการเคลื่อนที่ก็ 91 จุดเนาะก็ถือว่า เร็วอยู่ประมาณนึง ก็วิ่งปกติแหละแต่ก็พอได้อยู่ครับผมเนาะ ส่วนความเร็วในการโจมตีก็128 จุดเนาะก็ความเร็วก็ปกติเนาะใช้งานได้นะครับผม ส่วน cooldown skill 1 12 วิ skill 2 8 วินะครับผมนั่ง hyper นะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ส่วนต้าน skill ผมก็โอ้โหบอกตามตรงคือ <laughs> ใส่เกียร์ประมาณนี้คือต้าน skill คือเยอะมากนะครับผมแต่ว่าหลบ skill ผมได้น้อยนะ มีน้อยนะครับผมนี่ไหมแค่บวกแค่50 เปอร์เองก็ ใส่เกียร์ดีๆที่สุดของผมก็ได้ประมาณนี้แหละนะครับผมที่จริงผมสามารถ หยิบยืมอันอื่นมาได้อยู่แต่ว่าผมเอามาได้ก็ประมาณนี้แหละนะครับผมก็ไม่อยากจะ ไปเบียดเบียนเอาสักเท่าไหร่หรอกครับผม ถ้าไปเบียดเอามากเกินไปมันก็ น่าจะได้มั้งแต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปลองปรับเปลี่ยนเกียร์ดูทีหลังแล้วกันแต่ว่ารอบนี้ผมขอใส่เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ก็น่าจะโดน skill ง่ายอยู่แต่ว่าก็น่าจะพอหลบได้บ้างนี่แหละแล้วก็ต้าน skill ได้เยอะอยู่นะครับผมเนาะสำหรับ ผมใส่เกียร์ประมาณนี้นะครับผมเนาะ ส่วน skill ที่1ก็เป็น skill buff นะครับผม buff หน้าป้อมเนาะก็ buff ไม่ห่างสักเท่าไหร่นะออกมาปุ๊บก็เห็นนั่ง hack ระบบแล้วก็ <laughs> buff ทันทีเลยนะ ก็มี buff ก็เป็น buff อัตราการออก skill แล้วก็ buff heal เลือดเนาะก็เป็น buff พื้นฐานที่ ก็พอได้แหละนะครับผมใช้งานได้เนาะโอเคนะครับผม skill นี้ก็ buff กว้าง 280 จุดนะครับผมเนาะ ในส่วนของ skill ที่1นะครับผมไม่ใช่ skill ที่2 skill damage นะครับผมอันนี้ก็เป็น damage ค่อนข้างที่จะเถื่อนพอสมควรเลยเนาะ มีการข้ามไปค่อนข้างที่แบบว่าลึกมากๆเลยนะผมเกิน400กว่าจุดเลยนะผมหรือ999จุดเลยนะครับผม ก็ไม่เชิงว่า999หรอกแต่ว่าถ้าไปอยู่ใน map ของ PVP น่ะมันก็สุดป้อมได้อยู่เหมือนกันเนาะมันก็ไม่ได้กว้างอะไรขนาดนั้นนะผม map ของ PVP เนาะ นะครับผมมันก็ทะลุแบบ ข้ามแบบไกลเกินนะครับผม PVP นะสุดยอดมากนะครับผม ก็ทะลุอมตะนะครับผมแล้วก็ทำให้ศัตรูติด stun นะครับผมสร้างความเสียหาย46 46 เท่านะครับผมแล้วก็มีอัตรามีแล้วก็มีลดอัตราการหลบ skill ของศัตรูด้วยเนาะ ก็เป็น skill damage ค่อนข้างที่จะ ป่วนใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับผมเนาะ มีหลบ skill ลดหลบ skill แล้วก็ ในส่วนของป่วน stun ด้วยเนาะก็ โอเคเลยนะครับผมนะเหมือนเมกุมินเลยเนาะนะครับผม damage stun อะไรประมาณนี้ นะครับผม damage แบบธาตุไฟเนาะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเมกุมินก็ใช้ตัวนี้แทนได้นะครับผมหรือใช้ตัวนี้ไปได้เลยนะครับผมใช้ได้ยาวแน่นอนนะครับผมว่ามันโอเคอยู่นะ ตัวมันค่อนข้างที่จะ damage ได้เถื่อนอยู่นะผมว่าโอเคอยู่นะครับผมสำหรับผมคือมัน โอเคเลยแหละนะครับผมขาดตำแหน่งนี้พอดีแล้วก็อยากได้ damage ไฟพอดีเลยผมไม่มีเมกุมินผมก็เลยใช้ตัวนี้ก็น่าจะได้อยู่เหมือนกันเนาะ ส่วน skill นี้ก็ damage กว้าง360จุดเนาะแต่ว่ามีข้ามเนาะโอเคก็ประมาณนี้เลยส่วน ความสามารถ hyper ก็เป็นโคนินพักพวกฉบับบวกเนาะก็โอกาสติด50 เปอร์เนาะก็ถือว่า นั่นแหละ <laughs> ไม่ใช่ combo แบบว่าพวกหยุด5วินาที หรือ combo เพิ่มแร่เนาะก็ไม่เป็นไร ถือว่ามันก็พอใช้ได้แหละนะครับผม damage เนาะ ถึงแม้ว่าไม่มี combo มันก็ยังมีจุดอื่นน่าสนใจอยู่เหมือนกันเนาะ ส่วนความสามารถ9ดาวก็อย่าเพิ่งพูดถึงแล้วกันผมยังไม่ได้เปลี่ยนร่างนะครับผมเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันส่วนวิธีการใส่เกียร์เพื่อนๆก็ใช้เป็นเกียร์แจกฟรีไปเลยก็ได้หรือเกียร์ที่ดีที่สุดเนาะ หาเกียร์ที่ดีที่สุดใส่ประมาณนี้เหมือนผมก็ได้ นะครับผม ผมก็ดีที่สุดก็ได้แค่นี้แหละนะครับผมไม่อยากจะไปเบียด <laughs> เอาเกียร์ของคนอื่นนะแต่ว่าเดี๋ยวลองปรับไปเรื่อยๆอยู่ดูอยู่นะครับผมก็จะใส่ประมาณนี้ไปก่อนเนาะในส่วนของเกียร์ช่องอาวุธก็จะใส่เป็นอันนี้เลยครับผมถ้าเพื่อนๆมีโจมตีโดนแน่นอนก็สามารถใส่ได้นะครับผมหรือเกียร์ธาตุไฟ เป็นเกียร์ของชิ้นของมันอ่ะแล้วก็ถ้าเปิดได้ก็เอามาใส่ได้เหมือนกันนะครับผมนะส่วนเกียร์ช่องกลางก็หาเกียร์ที่ดีที่สุดนะครับผมรองเท้าอันนี้ก็ได้นะเร็วหนานะครับผมหรือจะใช้เป็นรองเท้าปีกเมฆก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะถ้าเพื่อนๆไม่มีเกียร์ที่ดีที่สุดเนาะ ส่วนเกียร์ช่องตกแต่งผมก็ใช้เป็นอันนี้เลยนะผม <laughs> ดีหน่อยนะผมมี อัปเกรดธาตุไฟพอดีเลยถือว่าโชคดีมากที่ผมเปิดได้เนาะ <laughs> ได้เยอะด้วยแหละ <laughs> สำหรับเกียร์ของคุณกินรอบของคุณกินเนาะนี่เลยนะครับผม ฮิจิคาตะ special ไม่ใช่ มันเป็นของคุณกินเนาะ ข้าวหน้ากินโทกินะครับผมนี่ <laughs> ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ เพื่อนๆก็สามารถใช้เป็นเกียร์กระดิ่งก็ได้นะถ้าดีหน่อยหรือถ้าไม่มีเกียร์กระดิ่ง ยังไม่ผ่านรอบของคริสต์มาสก็ใส่เป็นในส่วนของกระเป๋าออก skill ก็ได้นะครับผม โอเคก็ใส่เกียร์ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมนะก็ มีแค่ไหนก็ใส่แค่นั้นนะครับผมนะสำหรับเกียร์นะครับผมนะผมว่ามันก็ ยังเก่งยังโหดยังพอได้อยู่นะเดือนนี้นะครับผมสุดยอดมากๆเลยนะครับผมถึงแม้ว่าไม่มีเกียร์ดีๆก็ตามนะครับผมนะก็พอได้พอไหวอยู่แบกได้อยู่นะสำหรับ เป็นตัวแบบปั้น max ตัวแรกอะไรเงี้ยก็ได้อยู่นะมันเป็นตัว damage ด้วยแหละนะครับผมมันโอเคเลยนะครับผมนะมาเดี๋ยวเรามาลอง ดู skill สักหน่อย ก็แล้วกันนะครับผม แล้วก็ดูท่าโจมตีมันด้วยนะครับผม ว่ามันจะสวยงามขนาดไหนแล้วก็เร็วหรือเปล่าแล้วก็ข้ามอะไรยังไงนะครับผมมาฮะ อ่ะก็ประมาณนี้เลยครับผม เดี๋ยวรอบอสออกมาก่อน มา ปล่อยไปเลย อันนี้คือ buff หน้าป้อมนะครับผม ค่อนข้างที่จะขึ้นไวอยู่นะแต่ว่า พอไปติดหน้าหัวของคนอื่นน่าจะช้านิดนึงนะใช่ไหม โอ้ยเมื่อกี้อะไรอะ <laughs> เมื่อกี้อะไรเฮ้ย ทำไมมัน <laughs> damage มัน อะไรเมื่อกี้ ดูไม่ทันเลย แต่ว่าเมื่อกี้มันน่าจะดอกเดียวหายนะเพราะว่าผมใส่ในส่วนของอัปเกรดธาตุด้วยเนาะมันก็เลยจะ รุนแรงนะครับผมแรงมากๆเลยดอกเดียวบอสหายเลยอะ <coughs> ขอไป คือเพิ่งกินถั่วมานะครับผมก็เลยคันคอ <laughs> โอเค อ่ะ เดี๋ยวลองเล่น ด่านใหม่ไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวลองเล่นด่านนี้ดูแล้วกันนะครับผมว่าจะ เป็นอะไรไงนะครับผมข้ามลึกขนาดไหนนะครับผม ส่วนเมื่อกี้ก็ ถ้าไล่เวทออก skill damage เนี่ยก็ถือว่าแอบช้านิดนึงนะ เอามา ปล่อยหน่อยดิ นี่ไง กว่าจะหายตัววึบไปหรือมันดึกอะไรไปวะ <laughs> มันโยนอะไรไปอ่ะ <laughs> นั่นแหละกว่าจะไปนิดนึงอ่ะกว่าจะไปแบบ damage skill อะไรเงี้ยมันก็แอบช้านิดนึงนะครับผม แต่ว่านี่ไงโอ้โหสุดตรงนี้เลยสุดหน้าจอข้างหลังตรงนี้เลย damage มันข้ามเนี่ย ค่อนข้างที่จะลึกมากไกลมากเลยนะผมนี่เห็นไหมเมื่อกี้ไอตัวขาวๆตัวเขียวเมื่อกี้แตกเลยครับผม เดี๋ยวเรามันข้ามใหม่อีกรอบนึง ดูดิมันจะข้ามไหมนี่ไงกึ๊บข้ามมานี่เลยตายเลยนะฮะ ถือว่าโอเคเลยนะครับผมเนาะ มาครับเดี๋ยวเรามาลองตี PVP กันเลยดีกว่านะครับผม กะว่าจะลองสู้กับตัวนั้นตัวนู้นดูอยู่แต่ว่า ขอเป็นแบบ ร่าง9ดาวดีกว่านะมาทดสอบตีดู ผมว่าร่างไฮเปอร์แม็กเนี่ยไปสู้กับร่าง9ดาวผมว่ามันค่อนข้างจะ <laughs> ลำบากนิดนึงนะครับผมบางตัวนะแต่ว่าบางตัวก็สู้ได้จริงๆนะครับผมนะต่อให้เป็น แค่แบบร่างไฮเปอร์แม็กอะไรเงี้ยก็ไปสู้กับร่าง9ดาวได้อยู่นะครับผม มา สู้เป็นทีมนี่แหละลองดู หาธาตุไม้เยอะๆดูดิเป็นไงบ้าง จะแบบว่าสู้ไหวไหมโอ้ยอะไรเนี่ย โอ้โห นี่เอามาเน้นเล่นบินเลยนี่หว่า สุดยอดมากครับผม เน้นมาเล่นบินเลยคนเนี้ยสุดยอดจริงๆอ่ะ ขอกด รีดานต่อไปคนต่อไป อ่ะคนนี้เป็นไงบ้าง มีไม้คนเดียวไอตัวเดียวเองอยากได้ไม้เยอะๆเนาะ ว่าจะลองดูว่ามันแบบว่าจะซัดสเกลี้ยงขนาดไหน สำหรับตัวของน้องชิองนะฮะโอเคโอ้โห ตัวบิน อ่ะ ขี้เกียจหาเยอะจังเลยรู้สึกว่าบินเยอะเหลือเกิน อ่ะอันนี้ก็อ่อนไป <laughs> อันนี้มีบิน จะได้ทีมดีๆไหมเนี่ยสักรอบหนึ่ง นี้ไม่มีบินนะครับผมใช่ไหมโอเคไม่มีแต่ธาตุไม้ โอ้ไม่มีธาตุไม้เลยอ่ะ สู้กับไฟชนไฟแล้วก็ โอ้ damage น้ำก็ไม่มีด้วยโอเคมาเดี๋ยวเรา ลองดูดิว่าจะไหวไหมนะครับผม มาสู้กับทีมนี้แหละ จะเป็นยังไงเอ่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะปล่อยตัวไป มาฮะชิองของเรา damage ได้บ้างไหม อ่ะยิงไปครับผมรู้สึกว่าชิองของผมเนี่ยจะยืนไกลกว่าบอสมืดด้วยนะ <laughs> ยืนไกลเกินนะครับผมใช่ไหมหรือว่ายืนหยุด จุดประมาณเดียวกัน อ่ะประมาณเดียวกันนะนี่ไง ซ้อนๆอันเดียวกันเลยโอเคผมจะเน้นปล่อย ชิองมาเยอะๆแล้วกันนะ แล้วก็เวลามันติดสตันมันจะเป็นรูปกระดิ่ง สีม่วงๆนะผมจำได้อยู่รูปที่มันติดสตันนะครับผมสำหรับตัวของน้องชิอง จะยังไม่ค่อยเห็นนะจะติดใบแล้วก็รูปอะไรวะเนี่ย ของฝ่ายตรงข้ามนะเป็นสีอันเนี้ย <laughs> โอเคผมมองไม่เจอนะเพื่อนๆก็ช่วยมองหน่อยแล้วกันนะ ติดบ้างหรือเปล่าครับผมหรือว่ามันโดน damage ตายหายอย่างเดียว โอเค อันนี้เขาไม่มีธาตุไม้นะครับผมก็ยังยิงได้อยู่นะก็ถือว่า damage ก็โดนอยู่นะ โดนง่ายอยู่นะครับผมว่าก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะแม่นอยู่นะ ถือว่าแม่นเลยนะผมโอเคเลยนะครับผม เรียบร้อยชนะไปอ่ะเดี๋ยวลองเล่นอีกสัก ตาแล้วกันมา โอเคโอ้กลับมาเพชรเลยเหรอเนี่ย ก็เนี่ยเนาะถ้าเราแบบฟาร์มแล้วก็ได้แบบอันเนี้ย <laughs> ก็ได้ตี PVP ดันลีกอยู่เนาะถ้าเราได้ทำคลิปโอเคมา จัดไปสักตาหนึ่ง มีบินอีกแล้วนะครับผมขอหลีกเลี่ยงนะ ทีมนี้ไม่มี ตัวบิน แต่ว่ามีธาตุไม้เป็นเอเลนพอดีเลยอยากจะลองยิงดูบ้างมันจะยิงแตกบ้างไหม เมกุมินก็มีโอ้โหเกียร์โคตรตึงเลย <laughs> เจมม่วงก็มี ทีมนี้ถือว่าสุดจัดอยู่นะ แต่ก็อยากจะลองสู้ดูมาดูดิว่าจะ ยังไง <laughs> ถือว่าต่างคนต่างก็ ถึกแบบไม่ใช่ถึกดิต่างคนต่างก็ทีมเก่งนะครับผม โอเคชิองผมยังไงเอ่ย ยังยืนอยู่ไหม ไม่เห็นเลยครับผม เหมือนตัวมันจะมิดอันนี้ไงโดนยิงอะไรเนี่ย เมื่อกี้เห็นบัฟไปครับผม ยิงได้บ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมมองไม่ค่อยเห็น skill damage มันมองยากๆนะเอ้ยนี่ไงนี่ไงตรงนี้ไงเห็นมัน ยิงแถวๆตรงนี้ เฮ้ยโดนแข็งก็เอามาตาไป save ชีวิตสักหน่อยครับผม ดูดิ โดนเอเลนได้แบบ เกลื่อนบ้างหรือเปล่า นี่ไงนี่เมื่อกี้เห็นลูกกระดิ่งนี่ไง เมื่อกี้เห็นลูกกระดิ่งอยู่นะติดอยู่นะครับผม โดยเฉพาะเอเลนนะฮะโดน stun แล้วก็ ดอกต่อไปก็หายเกลี้ยงได้อยู่นะฮะถือว่าก็ โอเคนะฮะ เอามาซัด damage ใส่แบบธาตุไม้เต็มๆนะครับผมตัวของน้องชิองก็ ถือว่าก็ใช้งานได้ดีนะ ไม่แย่ไม่แย่ปั้น max มาก็ได้ใช้ดีอยู่เดี๋ยว ทำเป็น9ดาวอยู่ ไม่พลาดแน่นอนทำเป็น9ดาวอยู่เลย ทำเป็น9ดาวแน่ๆนะครับผม ผมจะทำแน่นอนนะครับผมแต่ว่าจะ max ไหมอันนี้ก็ <laughs> คงน่าจะไม่ max นะเพราะว่าผมขาดกบอีกแค่อันเดียวเองผมไม่อยากจะรอนานนะ <laughs> ก็เดี๋ยวรอมันแบบว่าครบพอดีดีกว่านะค่อยมาปั้น ไม่อยากจะตีบวกค้างไว้อะไรประมาณนี้เผื่อผมแบบ อนาคตภาคหน้าอยากจะปั้นพวกแสงพวกธาตุมืดอะไรเงี้ย ให้มันเป็น level max ก่อนอะไรเงี้ยก็ได้นะครับผมนะ <laughs> แต่ก็ถ้าอยากจะ ทำให้ตัวของน้องชิองเก่งจริงๆอะไรเงี้ย ก็อาจจะได้ปั้นต่ออะไรเงี้ยผมตีบวกเป็นแบบตัวแบบ เป็น max เป็น level max ไปเลยก็ได้นะครับผมถ้าผมแบบตีบวก3ไปแล้วเนาะโอเค ทีมนี้เป็นไงบ้าง ไม่มีตัวบินมีแค่กันบินเนาะแต่ว่าธาตุไม้ ไม่มีนะผมมีแต่ไฟ 3 ตัวนะครับผม damage เป็นบอสมืดโอเคลองทีมนี้ทีมสุดท้ายแล้วกันนะครับผมมา ดูนี่ว่าไม่มีธาตุไม้นะผมธาตุชนะทางกันเนี่ยไม่มีเลยมีแต่ไฟเสมอธาตุกันแล้วก็เสมอธาตุพวกแสงพวกมืดด้วยนะครับผมมาดูดิว่าผมจะ พอจะสู้ไหวไหมน้องชิองของผมมาฮะ เป็นร่างไฮเปอร์แม็กนะฮะโอเค ไปครับผม ปล่อยตัวไปเลยครับผมนี่นะชิองผม damage skill ใส่บ้างนี่มันจะเป็นแบบรูปเหลืองๆมานะ <laughs> เป็นแบบ damage ไล่เวทแบบหัวเหลืองๆนี่ไงเนี่ยโดดไปเมื่อกี้โอ้โคตรเร็วเลยอะ หายไปโคตรเร็วดูยากๆเนาะ โอเครู้สึกว่าฝั่งเขาจะ โดนผม damage หายอยู่นะ <laughs> เขาปล่อยตัวมาก็ตายนะครับผมเหลือแค่บราวช้างอย่างเดียวนะผมบราวช้างมีในส่วนของอันนี้นะ buff ไม่ใช่ buff ที่ความสามารถนะครับผมอะไรนะไอ้ barrier สมบูรณ์แบบนะครับผมมันก็เลยแบบ ออกมาไม่ตายนะครับผม <coughs> ขออภัยนะครับผม โอเคครับผมไป เรียบร้อยนะครับผม ตึงจ้าดนะครับผมนี่แหละมันต้องเล่นเป็นทีมแบบนี้ครับผมมันก็ ใช้งานได้แบบดีขึ้นเยอะนะครับผมผมลองไปเล่นทดสอบกับตัวนั้นตัวนี้ดูแล้ว <laughs> ก็ บางตัวก็สู้ได้บางตัวก็สู้ไม่ได้นะครับผม คือมันก็นั่นแหละเนาะด้วยความที่ มันไปสู้กับ <laughs> ร่าง9ดาวแม่ของผมแล้วก็ใส่เกียร์โคตรตึงเลย <laughs> บางอันก็สู้ได้นะของผมไปสู้กับบอสปื้นของผมเนี่ยมันก็พอสู้ได้ไปสู้กับบาวล็อกของผมนะก็สู้ได้นะในสองร่างไฮเปอร์แม็กเนี่ยไอตัวของชิองเนี่ยสู้ได้อยู่นะผมสุดไปสู้กับคุณกินมีโจมตีโดนแน่นอน แล้วก็เป็น9ดาวแม็กโอ้โห โดนคุณกินของผมเนี่ย พลังคลื่นเต่า stun รัวๆเลย <laughs> ไม่ได้ damage skill ใส่เลย เพราะว่า damage skill ของมันเนี่ยตัวของชิองเนี่ย มันมีข้อเสียหลักๆก็คือมัน กักไปหน่อยอ่ะมันไม่รีบอ่ะ <laughs> มันไม่รีบแบบไปโจมตีอ่ะมันแบบเหมือนจะรอแล้วก็ โยนอะไรไปก็ไม่รู้ ถึงจะ damage skill แบบว่าไปทันทีอันนี้มันโดนขัดก่อนเรื่อยๆอ่ะมันก็เลยแบบ ไปโจมตีไปไล่แบบเวทแบบโจมตี skill ไม่ทันอ่ะนะครับผมมันก็เป็นประมาณนี้เนาะ <laughs> มีข้อเสียหลักๆก็ประมาณนี้แหละ แอบช้านิดนึงแต่ก็ไม่ได้ช้าเหมือนผมเปรียบเทียบเลยเนาะไม่ได้ช้าเหมือนในสองตัว มันชื่อว่าอะไรนะ มาซิลไม่ได้ช้าเหมือนมาซิลนะไอมาซิลเนี่ยผมเนี่ยยอมรับเลยว่าช้ามาก damage skill กว่าจะไล่เนี่ยช้าเหลือเกินแต่ว่าด้วยความที่มันช้ามันก็มีในส่วนของความกว้างความลึกของ skill เนี่ย999จุดเนาะมันก็เถื่อนตรงนี้แหละนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรไอ้นี่มันก็ ความลึกอยู่เหมือนกันแหละก็ใช้งานได้ดี damage แรงด้วยก็โอเคแหละนะครับผมถึงแม้ว่าจะมา ไล่เวท skill ช้านิดนึงนะผมแต่ไม่ได้ช้ามากขนาดนั้นนะ <laughs> ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะสำหรับตัวของ น้องเกมเมอร์ชิองนะครับผมส่วนรอบหน้าเดี๋ยวมาลองเล่นเป็นร่าง9ดาวดูแล้วก็มาสู้กับตัวนั้นตัวนู้นตัวนี้ดูแล้วกันว่าของผมเนี่ย มาสู้กับตัวของ9ดาวแม่ของผมเนี่ยมันจะ <laughs> ยังไงฮะ ลองดูแล้วกัน ค่อยลองดูแล้วกัน คลิปหน้าเนาะส่วนอันนี้ก็มาดูเป็นร่าง ไฮเปอร์แม็กไปก่อนแล้วกัน ผมว่าก็แค่นี้โอเคแล้ว ใช้งานได้ดีแล้วนะครับผมเพื่อนๆคนไหน มีนะครับผมแล้วก็ ไม่แบบว่าไม่มีวัตถุดิบครบหรือว่ากบไม่พร้อมอะไรเงี้ยนะครับผมบัตรในส่วนความสามารถ รีความสามารถเนี่ยรีความสามารถ9ดาวบัตรเนี่ยไม่มีอะไรเงี้ยผมว่าก็ใช้แค่เป็นร่างไฮเปอร์แม็กก็ได้อยู่เหมือนกันนะครับผมมีเกียร์ดีๆนิดนึงก็สู้ได้แล้ว หรือไม่มีเกียร์ดีๆเลยมีเกียร์พื้นฐานอะไรเงี้ยก็โอเคแล้วใช้งานได้แล้ว นะครับผมในสองตัว โคลาโบเรนเจอร์รอบนี้ตัวของน้องชิองนะครับผมเนาะก็ ถือว่าโดยรวมๆเนี่ยใช้งานได้ โหดตึงเลยครับผมเดือนเนี้ย โหดมากๆแน่นอนนะครับผมเนาะยิ่งถ้ามีโจมตีตัวแน่นอนและอัปเกรดธาตุเหมือนผม ของผมไม่ได้ใส่โจมตีตัวแน่นอนเนาะแต่ว่ามีอัปเกรดธาตุก็ถือว่ารุนแรงแล้วก็ใช้งานได้ดีอยู่เหมือนกัน นะครับผมเนาะแต่ก็แอบบางนิดนึงนะผมใส่เกียร์ประมาณนี้ <laughs> โดน skill ง่ายไปหน่อยเพราะว่ามันแค่ 50% เนาะหลบ skill อัตราการหลบ skill ถ้าผมใส่เกียร์มีหลบ skill ประมาณแบบเกินกว่า 80% อะไรเงี้ยก็น่าจะพอหลบได้บ้างนะครับผม skill นะนำเป็น skill อะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคก็พูดบ่นมาซะเยอะเลยก็เพื่อนๆคิดเห็นแตกต่างกันอะไรยังไงอ่ะมาพูดคุยกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะ ตามคลิปนี้มาพูดคุยกันได้นะครับผมมันเก่ง อย่างนี้อย่างงู้นนะครับผมหรือว่ามันกาก <laughs> อย่างนี้อย่างนี้อย่างงู้นก็ได้หรือมา <laughs> ขิงกันก็ได้ครับผมเปิดได้เท่านั้นเท่านี้กาชาเกลือไม่เกลืออะไรเงี้ยมาพูดกันถึงมาพูดขิงกันได้นะครับผมมาพูดคุยกันได้เนาะสำหรับคลิปนี้ นะครับผมแล้วก็ สุดท้ายนี้ขอให้โชคดีมีชัยขอให้เปิดกาชาไม่เกลือกันแล้วกันนะครับผมสำหรับโคลาโบรอบนี้เกียร์ก็เหมือนกันด้วยนะครับผมเนาะขอโชคดีแล้วก็ทิ้งท้ายนะครับผมย้ำอีกทีนะ 4 ทุ่มคืนนี้มีตู้เพิ่มโอกาสนะครับผมนะรอเปิด ตู้เพิ่มโอกาสได้นะครับผมตู้คู่เทพนะครับผมเทพหรือเปล่าไม่รู้แหละ <laughs> จะมาอยู่ด้วยกันไหมไม่รู้นะครับผมก็เดี๋ยวรอดูอีกทีแล้วกันว่าตัวเกมจะทำอะไรยังไงนะอาจจะเป็นเหมือนรอบด็อกเตอร์สโตนไหมก็รอดูแล้วกันนะครับผมนะเกียร์ก็เหมือนกันโชคดีฮะขอให้ไม่เกลือเนาะโชคดีฮะ อยากให้ได้จริงๆมันดีนะ ถ้าอ่าน skill เฉยๆอาจจะไม่ดีก็ได้หรืออาจจะดีก็ได้ แต่พอมาใช้จริง ผมเป็นหนึ่งกระบอกเสียงเลยว่าใช้ดีจริงนะครับผมนะ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันไม่รู้จะบ่นอะไรต่อแล้ว <laughs> ก็ขอบพระคุณมากๆแล้วกันนะที่เพื่อนๆแบบว่า ฟังผมบ่นมาถึงขนาดนี้แล้วก็จนจบเลย ซาบซึ้งเป็นอย่างสูงเลยนะ <laughs> ปกติก็ไม่ใช่ปกติเลย ประมาณเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์นี่แหละจำไม่ได้แล้วแต่ว่าคือมันเกินกว่าครึ่งน่ะ เพื่อนๆเนี่ยจะชอบดูไม่ถึงจบนะ <laughs> น่าจะดูประมาณ10 กว่านาทีอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรก็ พวกที่ ไม่ถึงครึ่งอะไรเงี้ยประมาณ 20-30 เปอร์ ที่ดูจนจบก็โอเคขอบพระคุณมากเป็นอย่างสูงแล้วกันแหมยังจมอยู่เรื่อยๆนะผมไม่ไปไหนสักทีไปเลยไปดีกว่า <laughs> โอเคถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้คอนเทนต์แบบนี้ผมก็ต้องขอให้เพื่อนๆช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับและที่สำคัญนะผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆของผมก่อนแค่นั้นเองสำหรับคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอกราบสวัสดีครับแล้วไว้ก็เจอกันใหม่ที่หน้าสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผม สวัสดีครับ
Following the light that sets me.